เวลาพูดนะเวลาพูดถึงคุณเข็มเนี่ยพูดถึงเรื่องนะผมบอกเลยเข็มกับผมเป็นเพื่อนกันแล้ว
อืม
เราเป็นเพื่อนกันก็มีอะไรก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคุยกันอะไรอย่างเงี้ยปกติแต่มันมีแบบบางทีสื่อบางสื่อนะมันชอบไปปั่น
เป็นเรื่องอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมจากที่ก่อนหน้านี้หนุ่มกรรชัยได้มีการแชร์คลิปจาก Good Day Podcast นะคะชื่อว่าเข้าสู่ปีที่ 20 ตีท้ายครัว รายการที่ไม่เคยหยุดออกอากาศไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ข้อความใส่แคปชั่นบอกว่าหนึ่งในรายการที่เป็นรากเหง้าของผมตีท้ายครัวเข้าสู่ปีที่ 20 แล้ว โอ้ยคิดถึงสัมภาษณ์กันยังไงให้เหมือนกูนั่งอยู่ในนั้นด้วย และที่เป็นประเด็นก็คือทางด้านของเข็มกฤตธีราค่ะหรือว่าเข็มตีสิบนี่แหละค่ะได้เข้ามาแสดงความเห็นในโพสต์ดังกล่าวว่าติดตามตั้งแต่เด็กค่ะด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ตอบกลับทันทีว่ากฤตธีรา และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมหนุ่มกรรชัยเขาก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้พร้อมเผยสถานะปัจจุบันระหว่างตัวเองและเข็มตีสิบผ่านรายการโหนกระแสเลยล่ะค่ะ
เวลาพูดนะเวลาพูดถึงคุณเข็มเนี่ยพูดถึงเรื่องนะผมบอกเลยเข็มกับผมเป็นเพื่อนกันแล้ว
อืม
เราเป็นเพื่อนกันก็มีอะไรก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคุยกันอะไรอย่างเงี้ยปกติแต่มันมีแบบบางทีสื่อบางสื่อนะมันชอบไปปั่น
ยังไงอ่ะ
ก็ชอบไปลงเนี่ยกรรชัยสวนเข็มเข็มด่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มี ผมกับเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆเราก็คุยกันมีอะไรก็คุยกันปรึกษากันปกติทั่วๆไป
อ๋อเรื่องเก่ามันผ่านไปแล้วเวลา
เนี่ย มันผ่านไปแล้วโอ้มันโตมา
ผ่านไปต้องนานแล้วนะ
เวลาเมื่อผ่านไป
แบบ ตรงอายุตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็มีคนเอาไปอันนี้ผมฝากตำหนิมีบางสื่อที่ไปลงนะ
อืม
อันเนี้ยนะ
หากยังจำกันได้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางเข็มตีสิบเขาถูกโซเชียลคอมเมนต์แขวะกับตำนานรถมินินะคะหลังที่เจ้าตัวอ่านข่าวในโซเชียลไปถึงประเด็น PK และก็โยเกิร์ตมีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยไปขุดเรื่องดราม่าในอดีตปมรถมินิขึ้นมาวิจารณ์กันอีกครั้งหนึ่งทำเอาเจ้าตัวไม่ขอทนอัดคลิปอธิบายกันแบบชัดๆละค่ะ
ขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ มันจะมีคลิปหนึ่งนะคะที่เข็ม อ่านข่าวแล้วก็พูดถึงคุณพีเคกับคุณโยเกิร์ต แล้วก็มีคอมเมนต์แบบนี้ค่ะใช่เข็มตีสิบหรือเปล่าถ้าใช่นี่ไม่ควรออกมาวิจารณ์นะเรื่องจะเข้าตัวเอาพี่หนุ่มไปโหนอีกอ่ะ อันเนี้ยบอกก่อนเลยนะคะว่าจิตตุงแป่งมากค่ะ เข็มไม่ได้พูดอะไรถึงพี่หนุ่มเลย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรพาดพิงถึงพี่หนุ่มเลยค่ะ เข็มไม่ได้รู้จักพี่หนุ่มคนเดียวในชีวิตนะคะ เข็มมีแฟนคนอื่น ที่เข็มคบกันมายาวนานก็มีค่ะไม่ได้มีผู้ชายเข้ามาในชีวิตคนเดียว นะคะ คนที่สองค่ะ คุณเข็มอย่าไปวิจารณ์คนที่อยู่ในยุคเดียวกันเขายังอ๋ออย่าไปวิจารณ์เลยคนที่อยู่ในยุคเดียวกันอ่ะยังจำเรื่อง ตำนานของคุณได้ไม่ลืมตำนานอะไรเหรอคะ รถที่เข็มเอามาแปะเนี่ยเป็นรถมินิไฟฟ้าเข็มใช้อยู่ปัจจุบันค่ะ แล้วก็จะมี คนคอมเมนต์นะในแพลตฟอร์มอื่นว่าทำไมกล้าใช้มินิทำไมเข็มถึงต้องไม่กล้าเข็มไม่เข้าใจอ่ะ แล้วเข็มกับพี่หนุ่มอ่ะ เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ ผ่านการขอโทษกันนานแล้วค่ะ ล่าสุดเนี่ยที่เข็มคุยกับพี่หนุ่มเนี่ยคือมกราคมปีนี้เพราะว่าเชิญมาออกรายการป้าข้างบ้านค่ะ แล้วพี่หนุ่ม ไม่ว่างตอนพี่หนุ่มว่างเข็มก็ไปต่างประเทศสลับไปสลับกันมาสุดท้ายยังไม่ได้คุยกัน คิวยังไม่ได้แล้วเข็มก็ ย้ายสตูดิโอย้ายอะไรก็เลยอาคากันไว้ก่อนแต่ว่า ใจจริงๆอ่ะ อยาก จะให้เขาพูดเอง